เอาละครับ เรียบร้อยแล้วกับ Game Boy Modify จอ ips Screen ของคุณกิตติคุณจากจังหวัดพิษณุโลกนะนะก็ขอบคุณนะครับที่ให้การสนับสนุนนะ เอาละมาดูรอบๆตัวเครื่องกันก่อน ตอนแรกมาจะสังเกตได้ว่าคลิปต้นๆเนาะก่อนที่จะสปาเนี่ยตรงนี้ก็จะเหลืองๆเลยนะครับ ตรงนี้แล้วก็ด้านใต้ ด้านใต้ก็เหลืองๆ เหลืองมากกว่านี้ แต่อันนี้มันก็ดีขึ้นนะครับ ขาวขึ้น เอาไปเล่นจะได้รู้สึกโอ้โห เหมือนได้ของใหม่เลยเว้ย อะไร อยากให้ได้อารมณ์แบบนั้นนะฮะ ความตั้งใจจริงของผมเลยนะ ก็ ใส่ถ่านเรียบร้อยครับ Eneloop Pro แนะนำถ่านรุ่นนี้จริงๆนะ ก้อนดำของ Eneloop เนี่ย มันดีจริงๆ ตัวเกมก็ลองด้วยเกม Contra เพราะว่าผมจะเทสปุ่มให้ดูครับ เอาละเปิดเครื่องนะ อันนี้คือผมปรับความสว่างของไฟเนี่ยไว้ที่สุดเลย เดี๋ยวเราจะลองมาดู เดี๋ยวขอเข้าเกมก่อนนะครับ ให้มันภาพมันนิ่งก่อน Contra อ่ะ คราวนี้จะปรับไฟให้ ต่ำสุด ก็ด้วยวิธีการเลื่อนวิวด้านข้างนี้นะครับ ฝั่งฝั่งซ้ายมือเนี่ยนะ เลื่อนลงมา ปรับหมุนลงมา เลื่อนแบบเนี้ย แล้วแต่หมุนยังไงก็ได้ให้มันให้มันรู้อ่ะเนี่ยนะ มันเริ่มมืดแล้ว ก็จะมืดประมาณนี้ มืดสุดประมาณนี้นี่เล่นในห้องแบบปิดไฟทั้งห้องเลยนะ แล้วเล่น ก็มองเห็นนะครับ อ่า ยิ่งเราเปิดไฟสว่างมากก็ยิ่งเปลืองไฟ เปลืองไฟเครื่องนะ เออ เปลืองแบตเตอรี่อะฮะ ความหมายง่ายๆ อ่า อันนี้คือการปรับไฟนะฮะ นะ ก็จะปรับประมาณกลางๆนิดนึง แล้วก็ palette palette ของสี อย่างอันนี้คือ palette แบบจำลองสี่สี ซึ่งโปรแกรมจะจำลองให้นะ แต่เราสามารถ เปลี่ยนเอง เปลี่ยนปรับไปได้อีกแปดสีนะครับ โดยการกดวิวเนี่ยฮะ ตรงกลาง ใช้เล็บเหมือนจิกๆลงไปหน่อย กดลงไปแบบนี้นะครับ ดูนะ ปึ๊บ สีที่คุ้นเคยนะฮะ สีที่คุ้นเคย อ่า นี่สีเขียว อันนี้ก็คุ้นเคยไว้ อันนี้ไม่คุ้นละ สีฟ้า น้ำเงิน ม่วง อันนี้เหมือนเกมบอยพ็อกเก็ต เออ ใครชอบแบบขาวดำเลย ก็อันนี้ครับ แล้วก็แดงแป๊ดเลย แล้วก็จำลองสีสี บางคนอาจจะถามว่าแดงแป๊ด มันมีไว้ทำไมวะนะ คือจริงๆนะ เออ ฝรั่งบางคนนะครับ เขาไม่ได้เอาเกมบอยไปเล่นเกม เขาเอาเกมบอยไป mod พวกดีเจอะ เสียงแบบแปดบิต ดุ้งดุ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 งเงี้ย แล้วเวลาเขาเล่นไฟเขาเล่นไฟแบบเนี้ย เออ จริงๆ มีจริงๆฮะ เขาก็ไม่ได้ดูหรอก มันก็เป็นแค่ไฟสวยๆอะ อารมณ์ประมาณนั้นนะ เอาล่ะ เรามาเข้าเรื่องเราก่อน นะ เอาล่ะฮะ ที่ให้ test ด้วย Contra ก็เหตุผลคือ Contra เนี่ยมันเป็นเกมที่ ดูรู้เลยว่าเรากดปุ่มเฉียงแล้วมันยิงเฉียงอะ ดูนะครับ test ปุ่มเลย A กระโดด B ยิง เดินหน้า ซ้ายขวานะครับ อันนี้ ขึ้น กดขึ้นค้างนะนี่ปืนมันก็ค้าง กดลง ก็นอนหมอบนะครับ Contra จะหมอบนะฮะ เอาละจะเป็นการยิงเฉียงแล้วนะครับ ก่อน ริมริมก่อน นี่ฮะ ยิงเฉียง มันถือมันไม่ได้ถือเครื่องอ่ะมันกดยากกันนะหมายถึงว่าผมไม่ได้ถือเครื่องแบบนี้เอาเครื่องวางนอนถือเลยแล้วกันนะ อย่างนี้สบายเลยเฉียงสบายดูเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เนี่ยเราไม่ต้องยกมือเลยเห็นปะหมายถึงว่า เนี่ยหมายถึงว่าแค่ขยับนิ้วเนี่ยมันก็เฉียงแล้ว อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า test ปุ่มครับต้อง test นะสำคัญมาก ไม่ test นี่ เรียบร้อยเลย หลังจากนั้นนะผมเลยใช้ Contra เนี่ยเป็นการ test ปุ่มตลอดเลยครับ อ่ะดูใกล้ๆเลยก็ได้เนาะจะได้ดูความสวยงามของจอเรานะ เห็นไหมผมไม่ไม่ต้องปล่อยนิ้วนิ้วโป้งไปกดปุ่ม A เลยนะนี่ นี่แบบนี้มันเซียนจริงๆเลยนี่นี่โอ้โห เนี่ยเป็นไงเป็นไงนี่อย่างนี้กระโดด นี่แค่นี้เลื่อนมือแค่เลื่อนมือไปกดปุ่ม A ขี้อวดวะนะฮะ เอาละครับ คุยกันต่ออีกนิดนึงคือ หน้าปัดตรงนี้นะครับที่เราเห็นเนี่ยเป็นกระจกแก้วนะคือคือข้อดีของ การที่มันเป็นกระจกแก้วคือเราจะได้ภาพที่คมชัดครับมันจะเคลียร์กว่าแบบพลาสติกนะความสดของภาพมันจะแหมมันคมชัดจริงๆแสงก็ออกมาได้เต็มที่นะมันจะไม่มัว และการปรับ ตั้งค่าแนวตั้งแนวนอนของขอบจอตรงนี้นะครับเห็นไหมครับบริเวณนี้ นะปรับให้หมดแล้วนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปปรับแล้วคือท่านซื้อทำไมจะท่านซื้อก็ถูกแล้วเอากลับไปเนี่ย เปิดเล่นอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรแล้วกับ เปลี่ยนสีหน่อยอ่ะเปลี่ยนแบบเนี้ย ผมอยากเล่นอารมณ์เดิมๆครับนะอยากเล่นอารมณ์ ไอ้ดำเหลืองของเราเนี่ยแหละดำเหลืองของเรา ผมอยากเล่นดำเหลือง ก็ ขอให้มีความสุขกับการเล่นดำเหลืองไปเลยครับอย่างนี้ มันไม่ใช่ดำเหลืองแบบว่านั่งเพ่งแล้วไงมันเป็นดำเหลือง สีดำเหลืองที่คมชัดนั่นเองอ่ามันเจ๋งอ่ะ เรียบร้อยนะครับยังไงก็ผม ขอบคุณมากนะครับที่ให้การสนับสนุนนะแล้วถ้า ถ้าอะไรล่ะ เสียงรถเสียงรถเลือกตั้งอ่ะมันขับผ่านแล้วสมาธินะเสียเลยว่ะเฮ้ย ไม่เอาไม่ท่าอะไรละจบจบรีวิวเท่านี้ประสาทกิน ยุคนี้ใครเขาเลือกตั้งแล้วต้องมานั่งใช้รถประกาศอีก คนก็รู้หมดแล้วเนาะโอ้นานามีการเมืองไว้ เอาละครับขอบคุณมากที่ให้การสนับสนุนนะครับ ก็เดี๋ยวมีวิดีโออื่นเพิ่มเติมอะไรมาก็ มาชมกันได้เนาะยังไงก็รบกวนชอบนะถ้าไม่ใช่รบกวนชอบถ้าชอบก็รบกวน ติดตามกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้นะด้วยนะครับ เป็นการ ให้กำลังใจที่ดีอย่างหนึ่งของผมเลยนะได้กำลังใจมากเลยนะครับด้วยวิธีการแบบนี้นะก็ มีรีวิวอะไรอีกเยอะแยะเลยนะครับผมทำไว้ถ้าชอบก็ กดดูใน YouTube ของผมเลยนะครับขอบคุณครับไปแล้ว นะไปละไปละ เนี่ยเกือบลืมบอกว่าไอ้ตรงฝาปิดเนี่ย ผมก็สปาขัดให้มานะ <laughs> เอาให้มันแบบ ขาวที่สุดอะ เราจะไม่ใช่คำว่าขาวเนาะต้องใช้คำว่าเทามันมันไม่ใช่สีขาวจั๊วถูกไหมเกมบอยคำว่าขาวในนิยามของผมคือความสะอาดความไบรท์ความสดใสของสีมันมันมันไม่มัวมันไม่เหลืองอะอารมณ์ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวจะบอกนะมึงจะขัดยังไงวะเครื่องเทาให้ขาวนี่มันไฮเตอร์แล้วมั้งน่ะไม่ใช่นะความหมายของคำว่าขาวอย่างที่กล่าวไปก็คือเมื่อกี้นั่นเองนะ ให้มันดูไบรท์ขึ้นนะสบายตาดูแบบโอ้ใหม่จังเว้ย เอาละเราไม่ต้องกลัวนะครับ เดี๋ยวก็ตอนแพ็คตอนอะไรก็ ผม ฉีดแอลกอฮอล์ที่มืออะไรเรียบร้อยนะฮะไม่ต้องห่วงอยู่บ้านผมต้อง โอ้ผมยิ่ง safe กว่ากว่าท่านอีกนะครับเพราะว่าคุณแม่ผม เป็น ป่วยติดเตียงด้วยนะครับดังนั้นเรื่องเรื่องการ safe เรื่องแอลกอฮอล์เรื่องอะไรพวกนี้เต็มที่อยู่แล้วฮะ ไม่ต้องกลัวติดเชื้ออะไรจากผมไปเลยแล้วครับนะสบายใจได้ขอบคุณมากครับไปแล้วนะนอกเรื่องแล้ว